สวัสดีครับวันนี้ผมบอกมานี่เพื่อจะถามพรรคร่วมรัฐบาลครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยชาติไทยพัฒนา ผมถามกันแบบตรงๆว่า วันนี้คุณเห็นผลงานของประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นวิสัยทัศน์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วพวกคุณยังจะร่วมเป็นรัฐบาลด้วยอีกหรือครับ วันๆไม่ได้คิดอะไรมากครับ คิดว่าจะเก็บภาษีจากประชาชนยังไง ภาษีที่ดินและโรงเรือนจากเก็บ10เป็นเก็บ100น้ำมันแพงแก้ยังไงไม่รู้ ของแพงแก้ยังไงไม่ทราบ ประชาชนลำบากไม่เป็นไรก็อดอดอยากอยากไปก่อน แถมยังไม่พอนะครับล่าสุดเพิ่มภาระเรื่องที่นั่งเด็กในรถ บังคับให้คนไปซื้อที่นั่งเด็กไว้ในรถนะครับออกกฎหมายบังคับ ไม่ไปซื้อปรับ ผมถามว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังจะร่วมเป็นรัฐบาลแบกหามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกหรือครับ ไปอเมริกา บอกว่าใครอยากจะไล่ก็ไล่ไป คนบ้าแล้ว ใครอยากจะไล่ก็ไล่ไป ทำไมประยุทธ์จันทร์โอชาถึงกล้าท้าประชาชนอย่างนี้ครับ เพราะอะไรก็พวกคุณน่ะแบกพวกคุณหามพรรคร่วมรัฐบาล ยังไม่เห็นยังไม่รู้เลยเหรอครับประชาชนลำบากยากเข็ญขนาดไหนวันๆคิดจะกู้ยังไงกู้แล้วจะเอามาแจกยังไงวันๆจะหาเสียงยังไงจะหาคะแนนยังไงใครจะเป็นหนี้เป็นสินประชาชนจะแบกภาระหนี้สินสาธารณะยังไงไม่สนครับ ก็พวกคุณนั่นแหละครับแบกหามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แบกทั้งที่ เรียกว่าน้ำหนักมันมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่พวกคุณยังทนแบกทนหามกันต่อไป วันนี้จึงออกมาเพื่อถามพรรคร่วมรัฐบาลครับ ว่ายังจะกอดคอแบกหาม ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกหรือไม่นะครับ คิดได้ รีบกลับให้ทันนะครับ รีบกลับใจให้ทันเลิกซะกับการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ฝากถามนะครับประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยชาติไทยพัฒนารวมหนึ่งพรรคเล็กที่ไปรวมอยู่ ครับวันนี้ขออนุญาตใช้คำถามเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ